ที่จริงนอนไม่เคยได้สามครั้งแรกที่มานอนตรงนี้แล้วแกจะมาไล่บอกไปไปไปที่อื่น แล้วเมื่อคืนตัดสินใจว่าจะต้องนอนคู่กับพี่กุ้ง สงสารพี่กุ้งก็เลยนอนอยู่ตรงนี้
ครับ
นอนไม่หลับพอเที่ยงคืนก็ มียายเนี่ยมานั่งประมาณ 3-4 คนมานั่งอยู่บนหัวเลย แล้วเราก็บอกว่ายาย ว่าทำไมเนี่ยอย่ามาไล่นะเพราะเราหน้าด้านเรามึนมากเลย ไล่ก็ไม่ไปจะนอนเนี่ยเพราะว่าลูกศิษย์นอนอยู่คนเดียว ไม่กล้าทิ้งลูกศิษย์ เขาก็เหมือนว่ารำคาญนั่นแหละ แล้วเลยถ้าแน่จริงก็บอกเลขมา อะไรอย่างนี้นะความที่เป็นแม่แน่จริงก็บอกมา แม่ก็ได้ยินด้วยว่า357นี่แหละ อะไรเงี้ยนะคะ
357
ก็แปลงเป็น857อะลูกแล้วก็บอกว่า357นี่แหละแล้วก็เนี่ยป้ายป้ายป้ายอะไรเงี้ย เหมือนแบบมึงไม่ต้องอะไรเยอะอะไรเงี้ยนะคะ แม่ก็เลยว่า แล้วก็ลุกขึ้นนั่ง แล้วก็ปลุกพี่กุ้งว่าพี่กุ้งพี่กุ้ง357กลัวลืมกลัวตัวเองลืมขี้ลืมเพราะหลังจากเสียชีวิตแล้วตื่นมาแม่ก็ไม่เหมือนเดิมนะคะ จะบอกทุกคนว่าแม่เป็นอะไรที่เป๋อที่แล้วแถวนี้จะหัวเราะแม่หนึ่งแม่ชอบเดินเท้าเปล่า สองแม่จะโบราณจากที่แม่เรียนนะแม่จบ เรียนจบอยู่ป.ตรีนะคะศิลปศาสตร์นะคะ สาขาการพัฒนาท้องถิ่น แต่กลายเป็นว่าแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหมือนเอาไกลเลขออก ทีนี้มันประมาณว่าเหมือนมันช้าจากความตายมันทำให้เหมือนเราข้ามภพมา แล้ว เนี่ยเขาจะรู้หมดเรียกไม่เคยถูกของ เรียกไม่ถูกบอกเดี๋ยวนี้แม่ลืมเดี๋ยวนี้จำเดี๋ยวนี้ ชื่อไม่ถูกใช่ไหมแม่ก็จะให้ยายเป็นคนแปลงชื่อให้วันเนี้ย พี่คำแสนพันอะไรนะคำพันจะ
สัมภาษณ์คำแสน
จำง่ายนะคะ อันนี้คือจะตั้งฉายาให้เกแสนล้าน
คำแสน
คือเขาบอกว่าใครได้ชื่อไปเนี่ย จะปังมาก แม่ไม่ขอเรียกตามที่เราชื่อเพราะเราจะจำแม่จะจำไม่ได้
ครับ
ก็ยายก็จะเลยเรียกไม่อะไรจำตามยายนี่คือคำแสนนี่คือคำพันคือเงินยังน้อยอยู่คำพันอันนี้เงินไปโตแล้วเนื่องจากว่าทำตัวนี้แล้วเขาปัง ยายก็ตั้งให้ไอ้คำแสนคำแสนคือการเงินการทองเป็นแสนแสนให้เข้าก็ให้โชคอย่างเงี้ย
คำแสน นี่เลยคำแสนอยู่ตรงนี้
แม่ก็เลยจะจำไว้นะคะ ก็ทุกคนมาที่นี่เขาอยากได้อะไรนะอยากได้ฉายา แล้วคนที่ได้ฉายาไปปังเต็งหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งเขาได้หลายๆล้าน
ครับ
แล้วเขาบอกว่าให้ยายตั้งให้แล้วชื่อที่ยายตั้งให้พี่พันแสนเนาะแม่ก็มานั่งคิดอีก3 วันว่า เขาเรียกพี่ว่าพันแสนคำแปลว่าอะไรคะพี่แกก็เลยว่าแม่พันแสนก็100 ล้านไงแม่ก็ตั้งบริษัททนายความพันแสนใช่ไหม ก็เลยว่ามันแปลว่า100 ล้าน แล้วยายก็คนโบราณเขาคิดได้ยังไงลูกคือทุกอย่างเหมือนกับกระซิบมา แล้ว สัมผัสได้แค่คนเดียว แล้วก็องค์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาทุกคนให้โชคหมดเลยนะลูกแม่จะบอกว่าที่นี่ของจริงและของแรง ตรงนี้นะคะ แม่มิลิก็ให้แบบให้โชคหนักมากมีแต่3 ตัว3 ตัวก่อนที่จะได้ขึ้นทุกองค์ต้องมีฝีมือ ถ้าไม่มีฝีมือไม่ให้ขึ้นฉะนั้นเนี่ยลูกศิษย์ทั้งนั้นเลยได้หนักมากนะแม่มะลินะคะ ตาม step เลยจะมีอยู่3 องค์ที่จะขึ้นวันที่8 กุมภาพันธ์วันเกิดแม่ก็จะมีแม่ดอกสร้อยที่ให้มาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนาะแต่ว่าเป็นสายในอันนี้เป็นรวยแบบอื่นนะลูกเนาะแต่รวยทุกวันนะพี่มิกเขารู้ว่ารวยอะไรลูกไปแอบถามนะว่ารวยแบบไหนแล้วทุกวันเลยนะคะ อันนี้คือโชคลาภจากที่นี่นะคะลูกนั่นก็
โชคลาภ ก็อย่าลืมนิดหน่อยด้วย 357
เมื่อคืน4 ตัว
ไม่ย้ำหน่อยเลขที่ยายให้
อ๋อเลขฝัน
อ่า
เมื่อคืนแม่ฝันว่าคุณยายเหมือนคุณยายหรือใครในนี้แหละ3-4 คนบอกว่า เถียงกันแล้วก็บอกว่า357แม่ก็พยายามท่องเพื่อกลัวจะลืม357พี่กุ้ง357นะแล้วก็ชี้ป้ายมันก็น่าจะ91แหละแม่ก็เลยไปซื้อไปจิ้มไว้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เช้ามาเรียงแผง
ไม่ชอบเลขไหนในศาลไม่ชอบเลขไหนที่สุด
ถ้าในศาลเลยลูกแม่จะชอบเลขเก่าตัวที่แม่ปล่อยไปตรงกระดาษอะเนาะอยู่ตรงไหนไม่รู้นะคะก็
ครับ ครับ
ตัวเดิมตามที่แล้วที่คุณยายให้คือ804เนาะเอ้ย048นะคะที่048เป็นชุดเดิมนะคะก็จะเป็นของยายก็คือ78อยู่แล้ว
78เนาะ
81 78 80 84 4ตัวอันนี้คือของเรานะของเราอยู่แล้วนะคะ80
อืม
81นะคะ78นะคะ84นะคะ
อืม
แต่ถ้าในใจ ลอตเตอรี่2ตัวล่างแม่ก็ชอบ69ที่สุด
69 ที่สุด
แต่ลูกศิษย์ทุกคนนะเขาจะตามแล้วก็จะโอเคอยู่ได้หลายใบอะไรเงี้ย
69
69 69
มีโชค
357
ใช่ค่ะ
อืม
คุณยายให้โชคดีค่ะไม่ค่อย
ชื่อ
ค่ะ
ใช่ใคร
ว่า
<laughs> อยากได้ฉายา
สะกิดกัน
อยากได้ใช้
ฉายา นี่ปู่คำแสน ปู่คำแสน
คำแสนเนี่ยก็เรียกแต่เงินแสน
นี่ ปู่คำแสน
แสนคำแสน คำแสน
นี่ไงไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไป
โดนยายว่าจนคลานมาหาเลยเนาะอุ้ยแกตลกมากลูกแบบว่า คือ ต้องเจอแกอะ
ให้ยาย ยาย ยายจะมาได้ไหมถ้าให้มาน่าจะยากไหม
มันเป็นเย็นเย็น
ลูกอยากได้ยายฉายา
ใช่
ลูกอยากได้ฉายา
ต้องเย็น
เย็นเย็น
ต้องประมาณเย็น
ต้องเย็น
ลูกนะพอพบค่ำอย่างนี้ใช้แรงเยอะ
เขาจะมาแต่ช่วงเย็นกลางคืนเขาจะมาช่วงคืนใช่ก็ต้องใช้แรงเยอะมาก
ใช้แรงเยอะลูก
หมดเบียร์หลายขวดด้วย
แล้วแม่ไม่เคยกินแม่ไม่กินแต่ไม่ใช่ไม่เคยกินเคยกินนะคะแต่ว่ามาเลิกก็คิดดีทำดีแล้วก็ไม่อยากเตะนะคะพอมาพักหลังกินไม่ได้เลยพอให้ยายแฝงแล้วก็กินไม่ได้
ยายชอบกินเบียร์นะ
กินไม่ได้แต่พอ หลักเป็นตัวเองกินได้พอยายมาแต่ถ้าเชื่อแล้วคือแม่กลับมาเป็นคนดีจากการเล่นไพ่ เช้ามาเขาให้ตังมาก็มาวันละหมื่นสองหมื่นเล่น
นี่
เล่นอย่างเดียวเลยแม่เลิกนะคะเนี่ยทำกรรมดีดูแม่เลิกนะคะจากการเป็นที่เป็นน้อยคนแม่เลิกทันทีนี่คือสิ่งที่แม่สร้างกรรมดีนะคะแม่หยุดและขอเขาแยกออกมานะคะนี่คือสิ่งที่แม่ทำ
เบียร์หมด เป็น10 ขวด งงมากกินได้ไง
ก็หลังจากความตายแม่ก็ทำแบบนี้มาแล้วก็ บอกทุกคนว่าให้สร้างกรรมดีไว้นะคะลูกเพราะไม่งั้นลูกจะไปเจออะไรที่ จริงๆแล้วมันมีอยู่จริงความตายมันน่ากลัวมากลูกไม่ได้มีเพื่อนนะพอตายแล้วลูกไปคนเดียวนะคะเดินคนเดียวไปคนเดียวลูกไปมองหาเพื่อนข้างหน้าไม่เจอแล้วนะเขาไปแล้วนะคะฉะนั้นมันน่ากลัวถ้าไม่มีคนมารับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ลูกก็จะเฝ้าบ้านอยู่ตรงนั้นแหละนี่คือความตายนะคะลูกจะเฝ้าบ้านอยู่ตรงนั้นถ้าไม่มีใครมารับ
ไปแจกลาวไปแจก แมวแจกอะไรไม่ต้องกิน
ฉะนั้น เราต้องตายเมื่อถึงเวลาแล้วเขาจะมารับเรานะคะแม่สอนทุกคนให้สร้างกรรมดีมาตลอดนะคะ
น่าจะ 4-5 หมื่น เข้าแล้วเข้าแล้ว
โอเคนะลูกเนาะมีใครอยากได้อะไรอีกนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแม่ครูขวัญนะคะ
โอเคครับ คุณครับ ครับ
ขอให้ทุกคนรวยๆนะคะเอาฝากของดีที่สุดก็คืออะไรนะลายมือเศรษฐีที่ทุกคนมาทำแล้วกลับไปจากพี่ขายของไม่ได้เลยวันละ 2,000 ตอนนี้ขายของได้ยอดวันเป็นหมื่นแล้วก็จากเขาขายแค่หลักพันนะตอนนี้เป็นหมื่นๆเลยทุกคนที่ลงไปแล้วปังมากแล้วก็กลับมาหาแม่เยอะแยะเลยว่าจากลงไปแล้วปังคือลายมือเศรษฐีครั้งที่1ครั้งที่2เรียกว่าลายมือมหาเฮงครั้งที่3เศรษฐีบารมีอำนาจเหมือนท่านผู้จัดการเมื่อกี้กินเงินเดือนหลายแสนนะคะขึ้นเปลี่ยนแปลงงานอีกเมื่อกี้ขึ้นนะคะแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ชอบมาหลงนะคะฉะนั้นก็มีอยู่3ขั้นลูกสามารถทำได้จองเข้ามาทีละ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งนะคะอันนี้คือลายมือนะคะนะก็มีณหน้าทองลูกณหน้ารวยนะคะแล้วก็มหาเสน่ห์ปัวรักปัวหลงอยู่ที่หน้านะลูกนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ตัวที่ปังสุดและดีที่สุดเลยที่ไม่ค่อยให้ใครแต่เลือกคนให้ก็คือตัว เขาเรียกอะไรนะป้องกันภาษาเขมรเขาอะไรนะ ที่พี่เก๋ก็ ดะระบอนะประจงระบอประจงระบอที่ตรงนี้นะลูกนะเป็นตัวที่ป้องกันแคล้วคลาด
ครับ
ถ้าเรามีศัตรูมีอะไรก็ศัตรูก็จะรับ ไปอัตโนมัติซึ่งมีแต่คนอยากได้นะคะตัวนี้แต่ว่าก็เหมือนที่ผู้หญิงใส่เมื่อกี้นะคะตอกไปเพื่อป้องกันตัวเอง save ตัวเองนะคะตัวนี้ดีมากแล้วก็เห็นผลเร็วมากถ้าเรามีคนไม่รักไม่ชอบก็จะรอดูเลยผลก็จะไปทันทีไม่เกิน1เดือนหรือ2อาทิตย์หรือ3วันก็คนนั้นที่ทำร้ายเราเนาะนะคะประมาณนี้ตัวนี้ดีมากแล้วก็ป้องกันคุณไสยตัวนี้นะป้องกันคุณไสยป้องกันอะไรหมดเลยครูมาจากไหนแม่เรียนมาจากไหนเอามาจากความตายแล้วตื่นและก็มาจากครูปู่ก็เป็นครูแบบนี้คุณตาก็เป็น2ทางเลยนะคะแม่ก็เลยเป็นหมอผีตั้งแต่เกิดมาเพราะว่าเดินตามตาไปไล่ปอบสมัยก่อนไล่กระสือไล่อะไรตั้งแต่เล็กนะคะแม่มีสายเลือดมาโดยตรงอยู่แล้วนะคะพอตายแล้วตื่นก็ได้มาหมดนะคะตาเป็นก็จะมีรูปตาอยู่ในตำหนักก็จะเป็นครูตาล้วนเนาะไล่ผีไล่อะไรนะคะแบบนี้ทั้งหมดเลยครูเขมรนะคะเขมรโบราณแล้วก็ครูเป่า คือครบวงจรหนูไม่ต้องไปไหนเลยตรงนี้ครูเป่าใครที่ลูกคลอดลูกออกมาแล้วร้องไห้โยเยชาวบ้านก็จะหอบมาให้แม่ตลอดเวลาหอบมาเป่าดึกดื่นแม่ก็ลุกมาเป่าก็หายลูกที่เกิดมาใหม่ๆเนาะหรือคนที่ท้องแล้วหลุดท้องหลุดท้องหลุดลูกมาเป่าประกัน คนแก่ก็จะชอบแม่เป่าให้ด้วยขาเจ็บก็เป่าไปนะคะให้ไปหาหมอนะคะเป่าเจ็บเอาไปหาหมอเลยนะคะอันนั้นขาเจ็บเนาะครูเป่าโบราณแล้วก็สแกนกรรมสัมผัสวิญญาณนะคะเสริมแก้ถอดของแก้คุณไสยนะคะแล้วก็นี่คือความสามารถ ที่มีนะคะก็ฝากลูกๆทุกคนติดตามแม่ครูขวัญด้วยนะคะค่าครูทุกบาทคุณแม่ลงขันไปที่อาหารน้องๆนะคะวันละประมาณ 3,000 กว่าบาทนะลูกนะอาหารน้องๆนะ16 ปีที่แม่ทำอาหารทุกวันเดินเท้าเปล่ามีลูกศิษย์ว่าแม่เท้าแตกเพราะแม่เดินเท้าเปล่าเพราะว่ารีบนะหนึ่งไปผัดข้าวเตรียมกับข้าวเสร็จผัดผัดผัดเพื่อทันเด็กเลิกเรียน4 โมงเข้าไปตลาดเองตลาดสุรินทร์นะคะมีคนบอกว่าให้แม่ไปเดินสุรินทร์ดูในชุดพวกนี้มันไม่กล้าเดินตามมันบอกว่า แม่ใส่ชุดอย่างนี้เดินนะอย่างนี้แหละ <laughs> นะคะ ไปเดินดูสุรินทร์นะคะ ไปซื้อกับข้าวทุกวัน แล้วเอากลับมาแล้วก็ทำกับข้าวให้น้องกินนะคะ เย็นเด็กนักเรียนจะมาตักมากินข้าวที่นี่จะเป็นแปรสภาพเป็นโรงเรือนนะลูกนะแล้วเด็กมานั่งกินตรงนี้ทุกวันเลย เป็นบรรยากาศตรงนี้16 ปีที่อบอุ่นมาก ไม่มีใครรู้จักแม่ขวัญก็ได้รู้เพราะว่าบารมีของคุณยาย ซึ่งคุณยายนี่ปังมากแล้วดังจริงๆในสายในนะลูกนะเขาปังมากๆเลย ขออะไรได้อันนั้น จะแพ้คนที่ร้องไห้ ถ้าลูกอยากได้เงินล้านลูกต้องร้องไห้ให้ยายดู เอาเรื่องจริงแล้วมีคนกลับไปได้แสนได้แสนแล้วกลับมาอีก ร้องให้ยายดู เขาขี้สงสาร ร้องไห้ปุ๊บได้เงินเลยนะลูกได้จากปาฏิหาริย์เกิดขึ้น นะคะ สิ่งที่ฝากก็คือฝากติดตามคุณยายผันนะคะ แล้วก็แม่ครูขวัญนะเพจเพิ่งเปิด ตั้งแต่ตายตื่นแล้วทำอะไรไม่ค่อยเป็น ลงก็ลงปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อแล้วก็ทำไม่เป็นเลยนะคะ ก็เพิ่งจะเปิดมีเพจ เพิ่งจะมีอะไรนะพี่บิ๊กสอนมี YouTube เพิ่งจะเปิดฝากไปติดตามนะคะ แม่ครูขวัญธิดาเทพ เปิดก็ยังลงไม่เป็นนะคะ เพราะว่าแม่มันเหมือนเขาเอาไปหมดอะนะคะเหลือน้อยนะคะ ขึ้นลิฟต์ก็กลัว ที่แคบก็กลัว เขาเอาไปกรุงเทพลูกศิษย์ลูกหาดารานักแสดงอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลแม่ให้ดีเพราะว่าแม่ไม่กล้าขึ้น ไม่กล้าก้าวนะคะ ต้องพาขึ้น ต้องหลับตาพาขึ้นทุกอย่างคือจะเปลี่ยนไปเยอะนะคะ ต้องมาติดตามมีอะไรปั๊มปั๊มเป๋อๆอีกเยอะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ โลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ